นี่ก็ ฝาเรียบร้อยแล้ว มานาน ไม่มีสตังค์เพิ่งจะ ฟลุกได้สตังค์มา ก็อย่างเงี้ยนะ ก็ติดวงจรปิดยี่ห้อฟูชิโกะ ค่าของสอง ค่าของค่าแรงก็รวมสองหมื่นเก้า เอาไว้ดูตอนเวลานกแข่งกลับมานกซ้อมกลับมาเรามอง ไม่มีเวลาเฝ้านก กล้องนี้มันก็จับไปถึงข้างบนหลังคาเลยนะเวลานกมาเราไม่มีใครเห็นเนี่ยกล้องสามารถ จับภาพแล้วก็ <coughs> เตือนคนเฝ้าได้ว่านกอยู่บนหลังคา แต่ถ้าเกาะหลังคาก็คือไม่มีทางได้ไปแล้ว ก็ทั้งหมดสี่ช่อง เอามาใช้บนกรงนกละสองสองช่อง ปกติทำไว้เผื่อให้น้ององ ยู เอส เอ ที่เป็นหุ้นส่วน DK0BANG0BON ได้ชมด้วย น้องโองถ้าดูวิดีโอนี้ก็ ลงตรงนะเดี๋ยว ที่นั่นจะให้ password ของ ฟูจิโกะ เอาไปลงสามารถชมได้ ชมได้ ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับนี่คือตัวตัวที่หนึ่ง ส่วนตัวที่สองนี้ก็ติด ติดภายใน คือตัวนี้ ครับ เวลานกมาในมุมกล้องมันก็ สามารถมองเห็นได้คือเห็นนกมุดช่องเข้ามา กล้องมันมุมกว้างสามารถมองเห็นข้างบนแล้วก็ข้างล่างได้ ข้างล่างก็เห็นได้ระดับเนี้ยแนวเนี้ย ครับ เวลานกขุนเสียทำงานอยู่ที่สนามม้าก็สามารถมองว่านกมาหรือยัง อะไรยังไง ครับ ไหนๆก็ถ่ายแล้วก็ถ่ายความพร้อมของนกให้ชม คำนัดแกเสียสุขสันต์ไว้ก็ประมาณอีกสักสองสามวันนี่คงจะไปหรือไม่ก็อย่างช้าก็วันจันทร์เนี่ย คิดว่าอากาศคงจะปกติแล้ว ตอนนี้ พวกซ้อมนกหยุดซ้อมกันเป็นแถวเลยอากาศแย่มาก ไอ้ที่เสียหายก็หายไปไปไม่กลับหลับไม่ตื่น ขาดกันเยอะแยะ นี่คือส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็อยู่ด้านใน หลังจากเที่ยวนกไปชิปลิงนี่ไปใส่ชิปลิงที่สมาคมก็ทั้งหมด แปดสิบตัว ก็ห่วงหายไปหนึ่งตัวเท่านั้นเองเป็นห่วงของนกเสียเอง ส่วนของท่านหุ้นส่วนทุกคนอยู่ครบหมด แต่ตอนเปิดทางหรืออะไรนี่ก็แล้วแต่ดวงนะ อย่าไปคาดหวังอย่าอะไรบ้างว่ามันจะต้องอยู่ครบทุกตัวไม่ใช่ วัดดวงกันไป แข่งนกมันต้องมีความเสี่ยง ดวงดีก็อยู่ครบดวงไม่ดีดวงดีก็อยู่ได้อยู่แข่ง ดวงไม่ดีก็ ไปก่อน ไม่มีอะไรแน่นอนต้องทำใจ นกหายนกเฉี่ยวนกชน อะไรต่างๆ อย่าไปหวั่นไหว ต้องทำใจอย่าไปเสียดาย ถ้าเสียดายก็ไม่ต้องแข่ง เสียดายก็เลี้ยงไว้สวยงามเฉยๆ นี่นกพ่อพันธุ์ตัวนี้ให้ลูกเด็ดมาก ตัวมันก็เก่งแบ่งห่วงหมื่นสามเที่ยวสมาคมส่งเสริมเมื่อปีสองพัน สองพันอะไรสองพันแปดหรือสองพันอะไรเนี่ยประมาณแปดหรือสิบเลย จำไม่ได้ไม่รู้บ่วงขาเบอร์อะไรด้วยซ้ำ เป็นนกพ่อพันธุ์ ชั้นหนึ่งตัวนี้ จ๊อบได้ลูกไปตัว สันติได้หลานไปตัวหนึ่งครับตรงนี้ จ๊อบนี่ได้ลูกไปเลย เป็นแวนวันลอยสามสิบหกค่อนข้างจะเข้มนะ ตีลายบรีดไว้แต่มันก็บินได้นะบินได้ดีระยะทางไกลบินถึงแม่สาย ครับ เอาขึ้นมาออกกำลังไว้ปีนี้จะ เพาะลูกสักสิบตัวเก็บ ตัวมันแก่เกินไป ตอนนี้บินก็มีเฉี่ยวชนหลายตัว ก็ไม่รู้ว่ามีหายเพิ่มอะไรหรือเปล่า ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจมากแล้วก็เรื่องนกเฉี่ยวนกชนอย่าไปสนใจมันสนใจแล้วมันเครียด เนี่ยอย่างตัวนี้ตัวเดิม ไปลองเปิดทางดูครั้งเดียวก็ ซัดมา เวอร์วะ ไอ้ข้างที่เห็นแผลนั่นไม่ได้เย็บแต่ไอ้ข้างที่เย็บนี่ ขนบังอยู่ เย็บไปหกเจ็ดเข็มเย็บเอง กินข้าวกินอะไรได้ดี ไม่มีโรคแทรก